สวัสดีครับ อ่าอ่า บอกกับตัวเอง เมื่อได้เจอเธออย่าไปคิดฝันอะไร เมื่อเธอและฉัน ต่างมีทางเดินห่างกันแสนไกล
แม้จะคอยย้ำเตือนกับหัวใจ อย่าอย่าไปคิดไกล แม้ระวังแล้วใจก็เพ้อไป มีเธอไม่รู้ตัว
เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกจริงๆไม่รู้รู้แต่หัวใจ
มันเกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกจริงๆไม่รู้รู้แค่หัวใจ
หัวใจมีแต่เธอ Oh yeah yeah หัวใจมีแต่เธอ
เตรียมตัวตั้งนานฉันจะไปหาเธอเธอจะเป็นใครฉันก็ยังไม่รู้ก็แค่เราดูที่เธออาอาอาหรือเปล่า ดนตรีบรรเลงใจก็ยังคืนแคลงมีใครบางคนเอาแต่กดมือถือและเธอนั้นคือคนที่อยากจะอาอาอาคืนนี้เธอจะไม่เงยหน้ามองดูสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกล
อย่าทำเย็นชาแล้วไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้หากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ ฉันจะอาอาอย่าทำเย็นชาแล้วไม่มองต กันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ ฉันจะอาอาอากับใครอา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  อาอา อาอาอา อาแล้วฉันจะอาอาอากับใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ พวกเราก็เป็นตัวแทนจาก True Fantasia นะคะ Academy Fantasia นั่นเองนะคะ อยู่คู่กันกับ ที วี Pool มานาน เขาครบ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ขอให้พี่ๆทุกๆคนนะคะ มีเงินใช้ มีคนรักอ่าแน่แล้วก็หน้าตาดีขึ้นทุกๆท่านเลยนะคะ รวมถึงผู้อ่านและผู้ชมทุกคนของ ที วี Pool ด้วยค่ะ วันนี้พวกเราดีใจมากนะคะ ที่มาเป็นหนึ่งในโชว์ดีๆ และแสดงความยินดีกับ ที วี Pool นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ